ก็สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาให้พี่ๆรับชมนะครับว่า ในกล่องมีดแกะสลักเนี้ย มันมีมีดอะไรบ้างนะครับก็จะแกะให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมีดให้อยู่ 5 แบบนะครับ 5 แบบ แล้วก็1อยู่นี้1อันนะครับ เรามาดูมีดที่อยู่ในด้ามกันก่อนนะครับ มีดที่อยู่ในด้ามนี้จะเป็นมีดแกะสลักนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นมีดแกะสลัก ใบมีดความยาวใบมีดนะครับ อยู่ไม่ต่ำกว่า 2 นิ้วนะครับ2 นิ้วหน่อยๆนะครับ2 นิ้วเกิน 2 นิ้วขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็คือใบมีดทำมาจากเหล็กใบเลื่อย high speed นะครับตัวนี้ ก็อันนี้ผ่านไปนะครับ มีดแกะนะครับสำหรับแกะสลักนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นมีดสำหรับแซะนะครับแซะยาวๆ หรือต้องการแกะสลักพื้นที่ลึกๆนะครับตรงนี้ ปลายมันจะยาวเรียวแหลมนะครับ ส่วนความยาวของใบมีดนะครับก็2 นิ้วหน่อยๆเหมือนกันนะครับตรงนี้เพียงแต่รูปทรงมันจะต่างกันนะครับ ก็คือว่ามันจะ เรียวแหลมนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับงานแซะต้องการ พื้นที่เล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ ก็ต่อมานะครับก็เป็นมีดสำหรับปอกเปลือกผลไม้นะครับ ไว้สำหรับริ้วมะยงชิดริ้วมะปรางได้นะครับ ตัวนี้ ก็ใบมีดก็อยู่ประมาณ 2 นิ้วกว่านะครับ ส่วนใหญ่ใบมีดที่ผมทำนี้จะอยู่ประมาณ 2 นิ้วกว่าๆขึ้นไปนะครับอันนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นมีดขวาน นะครับ มีดขวานสำหรับพวกขวานเงาะเม็ดลำไยอะไรก็ได้นะครับมันจะ สั้นลงมานิดนึงนะครับตัวนี้ แล้วก็มีอีกมีดทรงหนึ่งนะครับ ก็เป็นมีดขวานยาวนะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับขวานพวกเม็ดมะยงชิดอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็ ใช้ได้นะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อทักแชทมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ชุดนี้ก็อยู่ที่ 1,600 บาทนะครับมาพร้อมกล่องเลยนะครับ มีพี่ๆท่านหลายท่านนะครับ สงสัยว่าผมทำใบมีดเองไหม อันนี้ก็คือผมใบมีดผมทำเองนะครับ แต่งเองเจียเองทุกขั้นตอนนะครับก็ประกอบเองนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ